แป๊บ โอเคครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่ง
ชิว
รู้สึกตอนนี้จะไม่มีคนดู ดังไหม แป๊บฮะ โอเคครับ เซิร์ฟที่เราจะเข้าไปนั่นก็คือ เค ที เค ที เค ที โอเคครับ โอเคฮะ เขาก็มากันแล้วนะฮะ รอแป๊บนึง โอเคนะฮะ แป๊บนึง ระวังตุ๊กแกเด้อ โอเคครับ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะฮะ นะฮะ รอแป๊บนึงครับ นะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปกันเลย คือ รู้สึกว่า อาจจะช้าหน่อยนะฮะ นะฮะ เออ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 ดังเกินไปละ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ดูตัวเองอยู่นะฮะ รู้สึกมันจะกระตุกโคตรเลยครับแต่ที่ผมเล่นนี่มันไม่กระตุกมาโคตรลื่น นะฮะก็ ก็มีคนดูอยู่ตอนนี้นะคะประมาณสองสามคนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มาจากไหนเนี่ย เออเออเออมันจะดังทำ หมาอะไรเนี่ย เออช่างเถอะ มันโคตรโคตรกระตุกเลยนะฮะว่าได้ ตอนนี้ตายครับ ตายแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยเขาลงมอดแน่เลย เออ โตเกียวกู โตเกียวกูนะ อืมเรียบร้อย ไปตายซะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็จะไป ที่ที่แบบไม่มีคน เฮ้ยอะไรวะ มันเลือดซอมบี้แม่งกระชาก เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะผมได้ยินอยู่ เป็นเสียงของไททัน ผู้ที่โดนฆ่า โอเค สงสัยโตเกียวคูณมันลงมอดนะฮะ ผมไม่ชอบคนที่มันลงมอด ลงมอด โอเคครับเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่า นะฮะ ก็เล่นหลายคนเลย ผมก็จะสร้างเซิร์ฟนะฮะ เซิร์ฟนี้ อ่าเป็นเซิร์ฟอะไร Forest สาม ชื่อของเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ ตอนนี้เราก็สร้างเซิร์ฟอยู่นะฮะ นะ ก็ไม่มีรหัสนะฮะ จำกัดผู้เล่นสี่ มา เวลาจำกัดยี่สิบเหรอ เดย์ปกตินะฮะ โอเคเริ่มเลย ดูสิครับว่าจะมีผู้เล่นไหนมาไหม เป็นทหาร โอเคครับ ตอนนี้ก็เว็บหนึ่ง ค่าซอมเตค่าไททันสามตัว เราไม่รู้นะครับว่าจะมีคนไทยมาหรือเปล่า นะฮะ คนไทยนี่หายากเลย สวัสดีน้องไททัน รู้สึกไม่ได้เจอกันนานนะฮะ ขี้แตกไหมน้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง ว่าไงพี่ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานนะน้อง ต้มตำซาลาเปาไส้อั่วเป็นไงน้อง อร่อยไหม โคตรรำคาญตอนที่มันเดินอะแป๊บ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  อุ้ย ไม่โดนน้อง อีกล้านปีน้อง อือหือเรียบร้อย น้องนี่หน้าเหมือนคนกินไททันเลยนะน้อง รู้สึกน้องไปศัลยกรรมหรือเปล่านะ ดีครับพี่ ทำไมพี่ตัวสูงจัง สงสัยกินอวัยวะเพศ คืออะไรพี่ หัวใจไง ฉันบีบหัวใจมากี่คนแล้ว อือ ผมรู้สึกว่าจะมีคนไทยไม่มาเล่นกับเรานะฮะ เฮ้ย หายากเหลือเกิน เฮ้ย ไม่ อือหือ ทำไงเราว่าอะไร อาเซ ว่าจังไดก็เขาเรียกว่า อา เค อา เค อิช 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 ฝ่ามือพี่โรดมาแล้วทำไทย ไม่ โอเคฮะ เดี๋ยวต้องปรับก่อนนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นอะไรที่ลื่นกว่าเดิมนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าคลิปทำไมมันไม่ลื่นนะครับ ผมดูคลิปตัวเองอยู่นะฮะ ตอนนี้ ดูคลิปตัวเองในโทรศัพท์ ผมจะลองสตรีมมิ่งสดเท่าที่จะทำได้นะน้อง อะไรเนี่ย ดูคลิปตัวเองอยู่นะฮะ ตอนนี้ นะฮะ คุณอาจจะได้ยินเสียงนะฮะ ปิดเสียง โอเค เรียบร้อย รอแป๊บ เฮ้ย ตอนนี้เรามีบุคคลที่เล่นกับเรานะฮะ เฮ้ย เขาคือมิคาซวยหัวคา นะฮะ พิมพ์ก่อน สวัสดี ไม่ มิคาซะ ไม่ เอาละครับ มีคนลงมอดใหม่อ่ะ ผมไม่ชอบคนลงมอดอ่ะ เราชอบมิคาซะ มิคาซะ ตอนนี้เรามีบุคคลที่ช่วยเราเล่นนะฮะ โอ้ย โอ้ยจุ๊บ เฮ้ย อะไรวะ แอนนี่โผล่มาจากไหน แกโผล่มาจากไหน แอนนี่ แอนนู่ แอนนี่ แอนนี่ อันตูด แอนนั่น ฉันเกลียดแกจำไว้ นะครับ กดอยู่ นะตอนนี้เลย ถูกไททันฆ่า นะตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกแอนนี่กำลังจะเทคท่าหล่อๆนะฮะ แม่เจ้า มันทำไมมันเก่งจังเลย โอ้ต่อคนนี้นี่เจ๋งสุดยอดนะฮะ เขาชื่อว่า ล็อกเก็ตกันเอ็กคอนโน คอนโนโรชิ คุณชื่ออะไร โอ้โหพระเจ้า โอ้แม่เจ้ามันกระโดดขึ้นไปได้ไง ไอ้คนละมอดนี่ผมผมไม่ค่อยชอบนะฮะ มันต้องเล่นด้วยฝีมือ ตึงตึงอ้าว เขาเป็นอะไร โอ้โห มีการแกล้ง เริ่มได้ยังครับ ตอนนี้เขากำลังตามหาไททันนะฮะ รู้สึกไททันเซิร์ฟค้างหรือเปล่าครับ ผมขี้เกียจอ่านไมค์นะเว้ย โอเคครับ มาละ ไททันหลุดศูนย์ตัวอ่ะ ไม่มีคน ไม่มีคนมาแล้ว โอเคครับ เราเล่นคนเดียวนะฮะ เพื่อจะให้อีกคนนึงเกิดนะครับ มาจริง โห เพื่อให้สามคนเกิดครับ อืม เฮ้ย โอเคครับ เราจะฆ่า เราจะฆ่าตัวเองฮะ เพื่อให้บุคคลอีกหนึ่งคนได้เกิด เอเลน เป็นทหาร โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมีไอหัวมันนะ หัวมันแก้วฮะ ร่วมอยู่กับเราหรือเปล่าวะ เฮ้อ เฮ้ย เฮ้อ อย่าให้ผมโกรธนะครับ อย่าให้ผมโกรธ บอกแล้วอย่าให้ฉันโกรธ อย่าให้ข้าโกรธ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะครับ โอ้โหเอ้ยทำไมมันฟันไม่โดนนะฮะ ฟันได้แต่ลูกตามัน อะไรวะครับ เกิดใหม่ครับ โอเคครับ ไททันมัน อ้าว เฮ้ย ไอหัวมันแก้วระวังด้วย ไอหัวมันแก้ว โอเคครับ ไม่ใช่หัวมันแก้ว สวัสดีฮะ ทำไมคุณวิ่งเร็วจัง ก็หนูกินมันนะ โอเคฮะ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบนาทีครับ ตอนนี้ไม่มีใครสามารถระบุนะครับ ระบุ จะคุยกับผมได้นะครับ เรียบร้อยสองร้อยสิบหกนะฮะ ตัวแรกในชีวิตเลยไม่ใช่เว้ยฆ่าเยอะแล้วเว้ย เฮ้ยนี่มัน นินจาเหรอครับ ฟันหน่อยเว้ยเพื่อน มันฟันแล้วไม่ตายครับ มันเป็นไอหัวล้นนะครับ อ่าฉันคือเด็กทารก เด็กทารกอะไรเนี่ย ตัดขาได้ไหม ไม่ได้นะฮะ สงสัยรีไวกำลังจะแปลงร่างนะฮะ น่าจะนะ โอ้โหโอ้โห นกไม่โดนเว้ยน้อง น้องนี่ต้องไปฝึกมาใหม่นะน้อง รู้สึกไปอยู่นั้นน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่นอกแล้วครับ พอเข้าไปหน่อย มันเข้าไปยังไงอ่ะเฮ้ย อือหือ
เรื่องอะไรเบเซอร์ โดนอีกแล้วเกมอีกแล้ว
ไม่ได้ดูเรื่องเอ้ย เล่นสด
เล่นเกมอีกแล้ว
เล่นสดครับ เฮ้ยเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ นะฮะ ไม่โดนอ่ะ ตอนเช้า ว่างๆก็ไปอัด เออมันโดนแล้วครับโดนตรงลูกตาเฮ้ย มันหายตัวได้อะครับ เยมันแก้ว อีหัวมันแก้ว สงสัยยีหัวมันแก้วมันเร็วแบบเดอะแฟตนะฮะ โอ้โหยีหัวมันแก้วอย่าบอกนะว่าเธอลงมดอะ ดีไว้ มันมีแต่เวฟหนึ่งอะครับ โอ้โหตายครับ สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นไททันนะฮะ ไปไป ไททันเพิ่งล้มเหรอ เฮ้ยไททันมันเพิ่งล้มอะ โอเคครับเกมนี้ก็เป็นเกมโหลดฟรีนะ ถ้าใครโหลดไม่เป็นก็เดี๋ยวผมสอนโหลดนะฮะ มันเป็นอะไรที่ The Matrix นี่ง่ายมาก มันเป็นเกมที่ผมกลัวจะติดลิขสิทธิ์เท่านั้นนะฮะ เกมที่โหลดฟรีเด็กน้อย โอ้ โห เฮ้ยอือหืออือหือเฮ้ยมันเป็นแบบ The Matrix อะครับมันเร็วสุดยอดเลย อันนี้ไททันที่เป็นคนแน่เลย นั่นไงโดนนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไททันที่เป็นคนนี่หว่า อันนี้เป็นไททันบอทใช่ไหม ตอนนี้เว็บสามแล้วนะฮะเหลืออีกหนึ่งตัว ผมน่าจะปรับยากนะแต่ ปรับปกติดีกว่า โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยไททัน รอเกมมาแสนนาน รู้สึกตอนนี้แม่งไม่มีคนดูเว้ย เล่นไปปะปอบ อุ้ย น่าจะแปลงร่างนะอืมโง่โง่โคตรเลย เบ่งตูด โอ้ย นะฮะก็ตอนนี้ก็ มีหญิงไหมครับ อะไรวะครับ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะฮะผม อัด สด นะฮะผมอัดสด ผมอัดสด ลง YouTube อ่า ตอนนี้ได้พิมพ์ประกาศไปแล้วฮะ อุ้ยโหดจังอะ โนมอดหรือเปล่า ผมไม่ค่อยเก่ง นะฮะแป๊บ ตอนนี้จะมีคนดูอยู่สองคนนะฮะ โอ้ยจะดังอะไรกันนักหนาวะ เงียบเลย พูดอีกแล้ว โอ้ย ตอนนี้เว็บห้าฮะ ผมรู้สึกว่าคนที่อยู่ในนี้ไม่ใช่คนไทยนะฮะ ไม่ใช่คนไทยแน่ มันบอกว่ามีไททันเก้าตัวใช่ไหมทำไมผม ว้าโอ้เนี่ยแหละเวลาที่ฉันรอมาแสนนาน แก แกฆ่าแม่ฉันอ้าวล้มไปก่อน ฉันขอตัวนั้น ทำไมมันเก่งจังวะ เตะแม่ง อุ้ยไม่โดน
อะไร
เฮ้ย
ฮะ
อะไรวะครับ มันลงม็อบเหรอครับ แม่งอุตส่าห์เป็นไททันเอเลนไม่ค่าโอ้โหดูสิครับ
เฮ้ยเหมือนเก้าเลยเนี่ย
โอ้มันขยงเลยอะ
เก้าน้องที่เสา
โอ้นี่มันทับแดนได้ไหม เฮ้ย อะไรวะ มาจากไหน ทับแบนแบนแบน โอเคครับ ตอนนี้ไททันตัวนั้นน่าจะเหมาะกับเราที่สุดนะฮะ ชั่วไม่โดนว่ะเฮ้ยมันเห็นเราแล้ว สวัสดีน้อง ชั่วอืมล้มไป ชั่ว โอ้ย เฮ้ยน่าครับมันตายอยู่น่าจะตามผม เริ่มแหลกมันนะเว้ย โอ้ เพื่ออะไรวะ อุ้ยเริ่มแหลกนะครับไอคนที่ลงมอดนี่แบนแบนดีไหม เรียบร้อยครับ มันต้องเล่นด้วยฝีมือสิวะ ไงคนลงมอด อืมไม่โดน เรียบร้อย ตัวเล็กตัวนั้นฉันขอละกัน ตัว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสามสิบห้าก็โอเคอุ๊บ สั่วสั่วกระซากกระซาก สั่วสั่ว กระชากเฮ้ยยังไม่ทันกระชากเลย อะไรวะ ไปแล้วไปแล้ว โอเคพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เบื่อ เบื่อเบื่อแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเพื่อ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีค่ะ